อาแจ็คเตรียมที่จะส่งแม็คคอนเนลคืนหงส์หลังจากที่ฟอร์มไม่เข้าตานะ อะไรยังไงเมื่อสื่อเยอรมันจวกหนึ่งแข้งลิเวอร์พูลตัวการทำเวียดลำบากกับหงส์ ไม่คิดจะแขวนสตั๊ดตอนนี้ออกเล็กเชอร์เบเรนยังแฮปปี้ดีแม้ว่าจะอายุ สามสิบสอง ปีแล้ว แต่ก็ยังกระหายสงครามในครั้งนี้ สล็อตฝากคำถามถึงซาร่าหลังลิเวอร์พูลบุกอินเตอร์มิลาน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยอาแจ็คตกเป็นข่าวเตรียมจะยกเลิกสัญญายืมตัวของแจ็คแม็คคอนเนลมิดฟิลด์ดาวรุ่งของลิเวอร์พูลหลังจากที่ทำผลงานไม่น่าประทับใจช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีย้ายไปเล่นในเอเดเดวิชีด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปี เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาตามคำแนะนำของจอห์นไฮติงกาอดีตผู้ช่วยหงส์ซึ่งได้รับตำแหน่งกุนซือของอาแจ็คในตอนนั้นโดยสโมสรต้องการแทนที่จอร์แดนแฮนเดอร์สันที่เพิ่งยกเลิกสัญญากับทีมไป อย่างไรก็ตามรายงานข่าวจาก อี เอส พี เอ็น ระบุนะว่าแม็คคอนเนลเตรียมจะถูกส่งตัวกลับลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมกราคมนี้หลังกลายเป็นส่วนเกินภายใต้การคุมทีมของกุนซือชั่วคราวเฟรชกริมทางนี้แม็คคอนเนลลงสนามรวมแล้วเพียง เจ็ด นัดทำเวลาในสนามเพียงแค่ สองร้อยสิบเก้า นาทีโดยได้ออกสตาร์ทตัวจริงเพียง สอง ครั้งคือเกมแพ้เชลซี หนึ่งต่อห้า และก็เกมชนะทเวนสเต้ สามต่อสอง ช่วงปลายเดือนตุลาคมนัดสุดท้ายของเจ้าตัวคือวันที่ ห้า พฤศจิกายนเกมที่แพ้กาลาตาสรายไป ศูนย์ต่อสาม ซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายของไฮติงกาก่อนจะถูกปลดจากตำแหน่งจากนั้นดาวเตะอังกฤษก็ไม่ได้ลงเล่นอีกเลยส่วนหนึ่งมาจากปัญหาความฟิตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อะไรไงเมื่อสื่อดังของเยอรมนีจวกหนึ่งสตาร์ดังของลิเวอร์พูลว่าคือตัวการในการทำให้ฟลอเรียนเวียตนั้นโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควรในช่วงเริ่มต้นกับหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยการนี้ Mohamed Salah ปีกทีมชาติอียิปต์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าววิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากบิลสื่อเยอรมันว่าเป็นคนที่ทำให้ฟลอเรียนเวียตกองกลางทีมชาติเยอรมนีเริ่มต้นกับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนักในฤดูกาลนี้สำหรับซาร่าเองกำลังเจอเวลาอันช่วงยากลำบากกับเรื่องฟอร์มการเล่นเมื่อเทียบกับมาตรฐานของตนเองโดยที่แนวรุกในวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ยิงได้เพียงแค่ ห้า ประตูและก็แอสซิสต์ได้เพียงแค่ สาม ครั้งจากการลงสนาม สิบหก นัดให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ส่วนเวียดที่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ทำแอสซิสต์ได้เพียงแค่ สอง ครั้งจากการลงสนามหนึ่ง เอ่อ สิบห้า ครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีก ซึ่งอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลพยายามจะเค้นศักยภาพของเวียดแล้วเพื่อที่จะช่วยทีมแต่ว่าบิลสื่อดังของเยอรมันรายงานข่าวบอกว่าปัญหาปัจจุบันของกองกลางตัวรุกทีมชาติเยอรมันรายนี้กับลิเวอร์พูลนั้นเป็นความผิดของ Mohamed Salah โดยบทความดังกล่าวระบุเลยนะว่าความเห็นแก่ตัวของซาลาห์นั้นกลายเป็นปัญหาสำคัญสำหรับเวียดและก็ลิเวอร์พูลซึ่งความดื้อรั้นของอดีตกองหน้าเชลซีรายนี้เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในห้องแต่งตัวของหงส์แดงลิเวอร์พูลในครั้งนี้มานานแล้วซาลาห์เองกำลังจะกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลและก็เวียดมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเวลาของเขาใกล้หมดแล้วการย้ายไปซาอุดิอาระเบียนั้นเป็นไปได้อยากจะเห็นได้ชัดเจนนะว่าซาลาห์มองข้ามเวียดไปเมื่อเวียดอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าและก็ไม่ได้ทำให้นักเตะคนอื่นที่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวมหาศาลแบบเปล่งประกายออกมาซาลาห์ทำแอสซิสต์ได้สามครั้งในฤดูกาลนี้ซึ่งทั้งหมดนั้นทำให้ กับนักเตะเนี่ยที่อยู่กับสโมสร มานานกว่าเท่านั้นดูเหมือนว่าเขาจะยังคงขัดขวางการเริ่มต้นใหม่ที่ประสบความสำเร็จของบรรดานักเตะใหม่รวมถึงเวียดในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย หาเรื่องไงเมื่ออเล็ก ออกซ์เลด แชมเบอร์เลนอดีตมิดฟิลด์จอมซัดไกลของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้เป็นนักเตะไร้สังกัด ไร้ต้นสังกัดนะฮะยืนยันแล้วว่าเขายังคงไม่คิดจะแขวนสตั๊ดและก็รู้สึกดีนะว่ายังคงดีพอจะช่วยทีมได้แม้ว่าจะอายุล่วงเลยไปสักหลักสามสิบแล้วก็ตามทีหลังแยกทางกับเบซิตัสในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาออกซ์เองยังคงไม่ได้ทีมใหม่เลยและก็เลือกจะกลับมาซ้อมเรียกความฟิตกับทีมชุด ยู สิบเอ็ด ปีของอาร์เซนอลเพราะมีส่วนร่วมกับเกมอุ่นเครื่องกับวัตฟอร์ดและก็แมนยูเพื่อที่จะรักษาจังหวะการแข่งขันแม้จะอายุ สามสิบสอง ปีแล้วแต่ว่าเจ้าตัวมั่นใจยังสร้าง อิมแพค ได้ทั้งในสนามและก็ห้องแต่งตัวผมว่าผมเองรู้ว่าผมมีประโยชน์ในสนามและยังคงสามารถแสดงตัวอย่างที่ดีทั้งเรื่องของการซ่อมและก็การปฏิบัติตัวในครั้งนี้ได้ โดยผมโชคดีที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรระดับท็อปได้แชมป์และก็ทำผลงานกับผู้จัดการทีมชั้นยอดตอนนี้ผมรู้มากเลยนะว่าสมัยที่เริ่มต้นอาชีพนั้นมากกว่านั้นซะอีกนะเขายังยกตัวอย่างนักเตะเกินวัยอย่าง ยี่สิบ อย่างแดนนี่เวลแบ็กเจมส์มิลเนอร์และก็จอร์แดนแฮนเดอร์สันที่ยังคงสร้างผลงานนะผมได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบถ้าดูแลตัวเองที่ดีและก็ทุ่มเทคุณเด็กนั้นก็ยังคงเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพในครั้งนี้เช่นกันผมไม่รู้สึกเหมือนอายุ สามสิบ ปีเลยนะผมตั้งใจแล้วว่าจะไม่แขวนสตั๊ดก่อน สามสิบห้า ปีแต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นความจริงของชีวิตนักฟุตบอลมากยิ่งขึ้นกว่าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีในครั้งนี้เยอะเลยผมอยากจะลองเล่นผมเองนั้นไม่รู้สึกแก่ผมยังคงฟิตและก็ยังคงมีความกระหายในครั้งนี้อยู่เสมอ เอาละไงเมื่ออาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจหลังจากที่พาทีมบุกชนะอินเตอร์มิลานศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดโดยอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลชื่นชมลูกทีมมีความมุ่งมั่นและก็ทำได้ดีเป็นพิเศษในแง่ของเกมรับจนสามารถบุกมาจะเอาชนะงูใหญ่อินเตอร์มิลานไปหนึ่งต่อศูนย์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ league phase เมื่อคืนที่ผ่านมาพร้อมฝากคำถามถึง Mohamed Salah ว่ารู้ตัวหรือยังว่าทำผิดพลาดในครั้งนี้ซึ่งกรณีให้สัมภาษณ์ดุเดือดจากการเป็นตัวสำรองต่อเนื่องสามนัดและก็ถูกตัดชื่อออกในเกมอินเตอร์ ชี้ดาวเตะทีมชาติอียิปต์คงต้องเป็นคนริเริ่มในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยสล็อตได้กล่าวบอกว่าก่อนเกมเราตามหลังอินเตอร์มิลานอยู่สามแต้มและถ้าคุณต้องการติดท็อปแปดคุณก็ต้องมีอย่างน้อยสิบห้าแต้มสล็อตได้กล่าวสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะที่คุณสามารถทำได้ก็คือการเอาชนะที่นี่พวกเขามีทีมที่ดีมากแต่โดยรวมแล้วเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีจากเรากองกลางช่วยเหลือเกมรับได้ดีอยู่เสมอแต่ครั้งนี้เราเห็นความมุ่งมั่นอย่างสูงจากผู้เล่นเราเพรสสูงขึ้นในครึ่งหลังเราตัดสินใจจะคงคำนวณผู้เล่นเพิ่มเติมในครึ่งแนวรับผู้เล่นทั้งสิบเอ็ดคนลงมาอยู่หลังลูกบอลเพื่อที่จะพยายามทำให้แน่ใจนะว่าเรานั้นจะไม่เสียประตูและสุดท้ายเราก็ได้จุดโทษจนได้หลังจากที่เกมกับ พี เอส วี และก็ Forest ที่เราเสียไปถึงเจ็ดประตูในสองเกมมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเสียประตูน้อยลงและนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ในเกมกับเวสต์แฮมฉะนั้นเราก็เล่นกับซันเดอร์แลนด์โอกาสแรกของพวกเขามาในช่วงนาทีที่แปดสิบหกประตูแรกของพวกเขาไม่ได้เป็นโอกาสด้วยซ้ำไปและจากนั้นก็มาถึงเกมกับทางของบรีดเกมนี้เราแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณในครึ่งหลังเราเปลี่ยนแท็กติกเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยถ้าพูดถึงโอกาสของซาร่าที่จะกลับสู่ทีมมันก็ควรจะเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำอยู่ที่นี่ทุกคนนั้นผิดพลาดในชีวิตได้แต่ว่านักเตะนั้นรู้หรือไม่ว่าเขาทำผิดพลาดควรจะเป็นเขาหรือว่าผมที่ริเริ่มมากกว่าผมอยากจะพูดถึงอิบราฮิมา โกนาเต้ซึ่งเล่นได้ดีมากเลยนะเสียงเชียร์ของแฟนๆมีความหมายอันมากล้นโกนาเต้มีช่วงเวลาที่ยากลำบากอยู่บ้างในช่วงครึ่งหลังแต่เขานั้นเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในครั้งนี้จริงๆเลยนะ เอาละไงเมื่อจาเรลคอนซ่าและผมประการหลังอนาคตไกลของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นออกมาเอ่ยปากชื่นชม Mohamed Salah ว่าเป็นแบบอย่างที่ยอดเยี่ยมทั้งในสนามและก็ในห้องแต่งตัวเลือกไม่ขอจะพูดถึงอาร์เน่ สล็อตอดีตเจ้านายสมัยอยู่ลิเวอร์พูลในครั้งนี้คอนซ่าเองย้ายออกจากแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่โอกาสลงสนามจำกัดก่อนที่จะระเบิดฟอร์มโดดเด่นกับทางของเลเวอร์คูเซ่นจนก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เมื่อเดือนเดือนเดือนก่อนนี้เองโดยเจ้าตัวยังคงติดตามสถานการณ์ดราม่าระหว่างซาร่ากับ สล็อตที่กำลังจะเป็นประเด็นประเด็นใหญ่ในเวลานี้ซึ่งในงานแถลงข่าวก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เลเวอร์คูเซ่นจะต้องเจอกับนิวคาสเซิล นักข่าวก็ได้ยิงคำถามกับนารับในวัยสองปีรายนี้ถึงเรื่องอดีตเพื่อนร่วมทีมตอนนี้ผมอยู่ที่นั่นโมคือแบบแบบอย่างที่ดีมากเป็นคนที่สร้างบรรยากาศที่อย่างยอดเยี่ยมนะฮะในทีมที่เขาเพิ่งจะมีฤดูกาลสุดยอดและก็ช่วยเรานั้นคว้าแชมป์ในครั้งนี้เอาไว้ได้สิ่งที่ผมเห็นมีแต่เรื่องดีๆมากมายเขายังคงช่วยผมต่อตอนผ่านช่วงยากลำบากจริงๆแต่เรื่องอื่นผมไม่รู้ผมก็เหมือนกับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วไปคนคนหนึ่งที่คอยติดตามเหตุการณ์เหมือนทุกคนในครั้งนี้นั่นเองครับและข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันครับ